ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆนะครับ เอ่อ ที่ผมลงคลิปวันนี้ เพราะว่า ผมอยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งของคุณ XD หนึ่งสองสาม นะคะ อันนี้เพื่อนผมชื่อว่า เอ อ New นะฮะ เนี่ยฮะ บ้านของมัน นี่คือคลิปที่ปั่นป่วนที่สุด
ซักโกซาบิสนูโดดีโกฟิโดปา ซักโกซาบิสนูโดดีโกฟิโดปา
ปัญญาอ่อน ขอโทษที่ด่าแล้วกันนะครับ
ซักโกซาบิสนูโดดีโกฟิโดปา
มันคือเรื่องจริง ทุกคน ทุกคนผมขอโทษเด้อ แต่ก็ใครสนใจก็ไปกดติดตามได้นะ คลิปเตอร์ตามนี้เลย XD สี่ XD หนึ่งสองสาม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อยากให้ดูเฉยๆ ส่วนช่องของผม ถ้าใครไม่รู้ตามผมมาเลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปคิดไม่ไปสนใจใช่ไหม นี่คือช่องจริงของผมนะฮะ ต้องมี นี่คือช่องจริงของผม นี่ ส่วนนี้ไม่ค่อยมีใคร เห็นหรอก <laughs> พูดแล้วก็เศร้าเนาะ <laughs> ช่วย ช่วยกันกด subscribe ด้วยนะ บาย